นี่เอาใส่
ไหลๆ ว่าข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวใหม่เลยค่ะ
ผมก็บอกเลยเหรอว่า
จ้ะ เป็นข้าวเหนียวใหม่
ใหม่
จ้ะ
เนี่ยกลิ่นออกมาเลย
จ้ะ ข้าวเหนียวใหม่ จ้ะ ใส่ครกค่ะ ทางก็ได้จ้ะ หนึ่งดู
ตาหยังเนาะครับนี่ ชื่อหยังครับ คุณตาหยัง
จ้ะ เดี๋ยวผูกไว้จ้ะ
ได้สัญญาณแล้วก็ อ้าว ติดเครื่อง อาจจะมายืนอยู่พี้ล่ะ ถ่ายมาทางพี้ ไปอยู่หลังทางนี้ เลื่อนเนี่ย เอาเลื่อนถ่ายแบบ
ข้างหน้านั่นก็ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะใส่ถุงย้าย ใส่บ่ใส่ถุงก็บ่กรอบ
เพราะว่า
ค่ะ ได้ใส่น้ำตาลค่ะ กำลังจะนวล
นี่ตัวคือเอิ้นเซียนเนาะ ถ้าบ่เซียนนี่ย่างบ่ได้เด้
อ่ะ บักมีนะ
ใส่แม่สินค้าตัวอย่าง
มี
อันจังสิเฮ็ดเนี่ยก่อนเนี่ย เฮ็ดเนี่ย ตำจักมื้อ ตำทุกมื้อบ่
จ้ะ แม่น ทุกมื้อ
ตำทุกวัน
จ้ะ
วันละครก
วันละ
จักครก
สิเป็น 2-3 โล โลจนเพิ่นสิเฮ็ดได้เหรอ อันนี้เพิ่นเฮ็ดได้เหรอ
ตำมื้อละจักครกครับ
เฮ็ดมื้อละสามครก
เฮ็ดอย่างน้อยสามครก
สามครกในแผ่น พันแผ่น
โอ้ ต้องเซียนเนาะ
เพราะว่าอากาศก็เย็นอยู่
คือข้าว ข้าวกับน้ำตาล
น้ำตาลเนี่ยมันแพง แพงก็คือเก่า
ต้นทุนคือน้ำตาลเนาะ
แม่น
พิธีกรขอกินเลยครับ พิธีกรขอกินเลย มันต้องดูใส่กัน ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ก็สั่น
โอ้
นี่ล่ะที่เราเห็นข้าวโป่งที่เพจนอกอะ เฮ็ดค่อยๆ ตาก
แล้วก็เอามาทับ
มันไม่ติด
เพราะนั้นก็เลยต้องเร่งรีบ พับมาแล้วปุ๊บ ต้องฟ้าวแกะออกทันที
จ้า
เอาไว้โดนบ่ได้ก็ติดกระดาษ แกะยากอีก โอ้ ทุกอย่างเนี่ยต้องใส่ได้จัก 100 แผ่น ว่า 100 บ่
พออยู่แล้วเนาะ
พออยู่จ้ะ
นั่นแหมก็นึกงงแหมเป็นหยังคือต้องเอาว่าไข่เลี้ยงกับไข่เลี้ยงต้มบัดนี้
ป๊าด โดนไปเลยหรอวะ
อุ้ย คือหลายแท้
บ่ คันได้บายน้ำโดนแล้วมันเป็นที่มันติดมือ ปากบ่คล่อง มันบ่ได้นั่นนั่น ติดมือแล้วไปชุนก็บ่ได้
เลิกวะ ไล่ศาสตร์นั่นศาสตร์นี่
ผลิตแล้วมีคนมาสั่งไว้ค่ะ สั่งจองไว้ค่ะ แล้วก็เฮ็ดให้เพิ่นค่ะ
อืม
เพิ่นมาสั่งไว้มื้อนี้เอาจักแผ่นค่ะ เอา 1,000 แผ่นหรือ 2,000 แผ่นค่ะ แล้วก็สิเอาสีหยังแหน่ค่ะ ถ้าสี่สีก็เฮ็ดให้เพิ่นสี่สีค่ะ
อืม อืมแสดงว่าทุกมื้อนี่การผลิตเฮามันแตกต่างจากก่อนแต่ก่อนเนี่ยฮู้ว่าเฮ็ดนี่คือเฮ็ดต้องไปเร่ขาย
จ้า ไปหาบขายค่ะ
ไปหาบขาย
ค่ะ แม่น
ซุมื้อนี่เฮ็ดตามออเดอร์
ค่ะ แม่นค่ะ ตามมี ตอนนี้มีโทรศัพท์เนาะค่ะ ตามเพิ่นสั่งทางโทรศัพท์ค่ะ
อืมสมมุติว่าผมอยากกิน รสชาติโกโก้รสชาติชาเขียวมันสามารถเฮ็ดได้บ่
เฮ็ดได้ค่ะ
ฮะเฮ็ดได้ติ
จ้า แม่นค่ะ
มีผู้สั่งบ่
มีค่ะ มีคนสั่งอยู่ค่ะ
ผู้ใดสั่ง
อั่น อบต. สั่งค่ะ เพิ่นไปส่งค่ะ
ส่งใส่
ส่งให้ลูกค้าต่างประเทศจั่งซี้ค่ะ
เอาไปฮอดต่างประเทศพุ่นติเดี๋ยวนี้
ไปค่ะ
ข้าวโป่งนี่นะ
แม่นค่ะ
ปะโถบ่ธรรมดา
ค่ะ
เป็นหยังเขาสั่งเฮาไปต่างประเทศเขามักอันใด
เพิ่นส่วนมากเพิ่นสิเอา
อัน
รสกาแฟล่ะค่ะ รสกาแฟกับรสแตงโมค่ะ
รสกาแฟแตงโม
ค่ะ
ไปต่างประเทศ
แม่นค่ะ
อ๋อ ฝรั่งกินหรือคนไทยอยู่พุ้น
น่าจะเป็นทั้งฝรั่งและคนไทยเลยค่ะ
ปัจจุบันนี่เฮาถือว่าเป็นเจ้าใหญ่ที่สุดบ่ของขอนแก่นนั่นนี่
หมู่บ้านก็จะแม่นค่ะ เพราะว่าหมู่บ้านเพิ่นสั่งทางขอนแก่นหมดเลยค่ะ ทางมันจา ทางบ้านไผ่เมืองพลพู้นค่ะ
มาสั่งจากเฮาหมด
แม่นค่ะ สั่งในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ ลูกค้าไผลูกค้ามันค่ะ
ขายไปทั่วขอนแก่นเลย
ค่ะ